นักเรียนอ่ะทุกคนที่จบจากโรงเรียนหมอไมเคิลไปทุกคนลูกค้าชูตลอด คือเวลาที่คุณขายงานฝีมือครับคุณไม่ต้องขายหน้าตาไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคุณแบบแม่ๆอายุ55 60อะไรก็ตามแต่ถ้าคุณนวดเก่งคุณไม่ต้องกลัวไอ้พวกแบบสาวๆอ้อๆหรอก เราเวลาเราขายงานฝีมืออะเวลาคนมานวดอ่ะเฮ้ยเขาไม่ได้แบบอยากอย่างหมอไมเคิลไปสปาเงี้ย เวลาจะเลือกหมออ่ะ พนักงานอ่ะเราก็ไม่เอาสาวๆนะเราจะเอาแบบดูทรงแม่ๆหน่อยดูแบบเฮ้ยน่าจะนวดเก่งไม่ก็ถาม reception เลยแบบเฮ้ย น้องพี่คนเนี้ยได้ไหมหรือมีหมอคนไหนนวดเก่งๆไหมนวดเก่งๆคือแบบงานบริการดีถูกไหมนวดปุ๊บผ่อนคลาย แล้วสิ่งที่สำคัญมันจะเกิดปาฏิหาริย์ miracle กับทุกคนเลยครับที่จบจากโรงเรียนหมอไป ลูกค้าจะจอง booking ล่วงหน้าจะจำชื่อนักเรียนจะจำชื่อหมอคนนั้นไว้เป็นผมผมก็จำถ้าเอานักเรียนอ่ะถ้าคุณไปนวดแล้วแบบเจอหมอสมมติหมออะไรหมอยาย่านี่ หมอยาย่า นวดดีมาก คุณจะจำชื่อไหมจำเพราะรอบต่อไปจะได้ไม่ต้องมามั่วมาเจอหมอห่วยๆใช่ไหม คุณก็ต้องบุ๊กจะมาน้องพี่เดี๋ยวพี่จะไปแล้วนะ ขอจองหมอยาย่า2 ชั่วโมง อะไรอย่างนี้ ฉะนั้นใครที่นวดเก่งจริงๆนะครับมีความเข้าใจในหลักการนวดนะครับแม่นยำแม่นทั้งเส้นแม่นกล้ามเนื้อ อยู่เฉยๆก็รวยแล้ว โอเคปะ นี่ไง ความสุขและมั่งคั่ง คุณไม่ต้องไปแข่งกับใครในร้านเลยเพราะอยู่เฉยๆลูกค้าก็มาเอาหมอยาย่าครับเอาหมอยาย่าค่ะ ไม่ไปเลือกนาง A นาง B นาง C ไม่สนใจด้วยว่าจะอายุเท่าไหร่ไม่สนใจว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับ ผมจะเล่าเคสตัวอย่างชื่อนักเรียนคนหนึ่งชื่อพี่มิลาบ ถ้าใครเห็นในเพจอ่ะพี่มิลาบเนี่ยเป็นผู้ชายนะผู้ชายทั้งแท่งเลย มาแบบแท่งๆเลยนะ <laughs> แกนี่แบบ รอบเยอะที่สุดในร้านตลอดติด top three ของร้านหมอตลอด เป็นผู้ชายคนเดียวในร้านนะครับที่นวดแล้วรอบเยอะมากกว่าผู้หญิงคือ1 ใน 3 1 ใน 3อ่ะคือแบบวันหนึ่งนวดได้แบบ6 ถึง 8รอบ แล้วก็ยังไม่รวมทิปนะ6 ถึง 8รอบรอบละสมมุติรอบละเท่าไหร่ดีเดี๋ยวเครื่องคิดเลข ทุกคนคิดตาม รอบละ เฉลี่ย120อ่ะ นวดต่ำๆเลยนะ120 120คูณ8รอบอ่ะ960โอเคไหมทุกคน อ่ะ อันนี้คืออะไร960คืออะไร ค่ามือ ยังไม่รวมทิปนะครับ960 บาทต่อวันนะครับ สมมติได้ทิป8รอบเอารอบละ100ไหมจริงๆรอบละ500เขาก็ได้นะ เอา500 2รอบก็ 1,000 ใช่ไหมบวก 1,000 เหลืออีก6รอบเอารอบละ50บวกอีก300เอา รอบละ100ก็บวกอีก5รอบก็500แล้วเอา อันนี้คือคิดเยอะๆให้นะแต่มันทำได้ครับ วันละ 2,460 บาทอะ หมอหลายคนฟังหมอไมเคิลแม่งโม้ปะวะอะไรเงี้ยพี่ยังทำได้ไม่ถึงเลย มันแล้วแต่ฝีมือครับแล้วก็แล้วแต่ร้านด้วยนะ คือพี่มีลาบเนี่ยคือแกแบบเขาเรียกอิ่มทิพย์เลยนะผมเคยสัมภาษณ์แกเนาะ แกเล่าให้ผมฟังตลอดคือแบบแกจะนวดแบบข้าวเที่ยงก็ไม่กินกินอีกทีข้าวเย็นกินวันละมื้ออะ แต่แกสุขภาพแข็งแรงมาก อย่างที่สอง นวดดีมาก ผมหมอไมเคิลก็ถามพี่ไม่เหนื่อยหรอ นวดอย่างเดียวไม่กินคงกินข้าวเนี่ยไม่พักกันบ้างหรือไง แกบอก ไม่หรอกครูผม happy ผมนี่แบบเวลาเห็นลูกค้า นวดเสร็จแล้วเขามีความสุขสบายผมก็อิ่มไปด้วย เจ๋งนะ คนแบบนี้แหละครับนี่ไงมีความสุขเห็นไหม แล้วก็อะไรมั่งคั่ง รวยนะพี่มีลาบมีแบบที่ดิน20โอ้ยเกือบ50-60ไร่มั้งไม่ใช่20ไร่เยอะมากเนาะ เห็นไหมขนาดเจ้าของร้านยังจำชื่อพี่เขาได้เลย ผมบอกเลยนะผมจำชื่อหมอในร้านได้หมด ดอกดาวไว้นะ คนที่เก่งและรับผิดชอบหน้าที่เท่านั้นโอเคปะ ใครที่เป็นหมอทำอาชีพนวดอยู่ตอนนี้นะ ขอให้ทำงานที่ร้านไหนก็ได้ครับก็ตามนะบอกเลยครับคุณขยัน คุณนวดให้เก่ง แล้วก็เขาเรียกอะไร มีสปิริตนะดูแลร้านด้วย ผมบอกเลยนะเจ้าของร้านทุกคนจะรักถ้าเจ้าของร้านไหนแบบไม่โอเคกับคุณนะ ลาออกไปเลยครับเปลี่ยนร้าน เพราะถ้าคุณทำด้วยจิตวิญญาณทำด้วยสปิริตขนาดนี้แล้วอ่ะแล้วเขาไม่เห็น หน้าค่าตาคุณ <laughs> ย้ายเถอะ โอเคไหมแต่ว่าถ้ารายได้ดีก็อยู่ไปนะไม่เป็นไรเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยด้วยโอเคไหมครับเนาะ <coughs> คุณนพพุทธาบอกอยากเจอหมอไมเคิลค่ะได้เลย มาที่โรงเรียนได้เลยครับเจอกันแน่นอนครับเพราะผมลงสอนด้วยเนาะ โอเค แนะนำครับคือถ้าเรียนเนี่ยก็คือแนะนำมาเรียนที่โรงเรียนของเราที่อยู่พัทยาได้เลยนะเพราะว่าผมบอกเลยนะเวลาที่มาครับคุณจะสนุกมากสนุกแบบลืมแบบ ลืมโลกภายนอกเลยอ่ะแล้วพอเรียนจบมันเรียนแป๊บเดียวมันไม่นานพอเรียนเสร็จปุ๊บก็ทำงานเลย จะทำที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้นะครับขอให้คุณแบบมีความสุขรักที่จะเรียนดีกว่า โอเคไหมแล้วคุณครูทุกคนของเราอ่ะคือดูแลดีมากไม่เชื่อไปถามนักเรียนได้ เผลอๆบางทีเดี๋ยวน่าจะต้องทำคลิปสัมภาษณ์นักเรียนสดๆเลยเนาะ ดีปะ เพราะว่าแบบเอาจริงๆนะ ทั้งผู้ชายผู้หญิงอะครับพอมาเรียนนวดกับคุณครูของหมอไมเคิลอะ คือเขามีความสุขมากแล้วก็รักในอาชีพนี้สุดๆเห็นไหมถึงจะจบไปอะจะอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้ก็ตามครับเราก็ยังเป็นเขาเรียกเป็นลูกศิษย์ลูกหากันคือนักเรียนอาจจะมีสังคมกับรุ่นพี่รุ่นน้องน่าจะเกือบหมื่นชีวิตแล้วนะ โอเคไหมครับอยู่ทั่วโลกใบนี้เลย นะถ้าเกิดนักเรียนเป็นเจ้าของร้านคุณก็มาเรียนเดี๋ยวครับอย่างที่เคยสอนไปแล้ว เนาะว่าเจ้าของร้านต้องนวดให้เป็นถ้านวดไม่เป็นไม่ต้องไปเปิดหรอกครับ <laughs> คือถ้านวดไม่เป็นคุณต้องมีใครที่ เจ้าของร้านอ่ะไว้ใจได้นวดให้เป็นถ้าไม่มีเลยอย่าเปิดผมบอกเลยแล้วคุณจะแบบ ไม่คุ้มอ่ะ ในฐานะผมก็เป็นอะไรเจ้าของร้านด้วยอะครับ อย่าเปิดนะผมในฐานะรุ่นพี่นะแล้วผมแนะนำอย่างนี้กับเจ้าของร้านทุกคน สุดท้ายนะพอมาเรียนปุ๊บหลายๆคนบอกไม่เปิดดีกว่าค่ะหมอ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> มันจะมีแหละคนที่มาเรียนแล้วก็แบบเฮ้ยไปทำอย่างอื่นดีกว่าหรือพอมันรู้ทุกอย่างแล้วไง พอในฐานะเจ้าของร้านบางทีเราก็คำนวณได้แต่ใครที่แบบจิตใจแน่วแน่อยู่แล้วก็ไปเปิดเพราะเปิดผมบอกเลยนะคนที่นวดเป็นนะครับ ยังไงก็สำเร็จ เนาะถ้าไม่ขี้เหร่มากนะเพราะการบริหารร้านมันจะคนละเรื่องกับการนวดเนาะแต่อย่างน้อยถ้าคุณนวดเป็นอ่ะมันได้กำไรเดี๋ยวนะได้กำไรประมาณ 60% กลับมาแต่ถ้าคุณนวดไม่เป็นหาย 60% นะเอ้าผมบอกเลย ไม่เชื่อนัดคำนวณได้เดี๋ยวคำนวณโชว์ <laughs> นี่ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามไว้นะครับเราจะมีโปรเจกต์ดีๆนะครับมาให้นักเรียนทุกคนแล้วก็คนผู้ดูทุกคนนะครับ